รัชกาลที่สอง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ด้านศาสนา ท่านทรงให้สร้างและทรงฟื้นฟูวัดหลายแห่ง เช่น วัดพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ด้านการละคร ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในการเขียนบทละครมากมายหลายเรื่อง เช่น สังข์ทอง สุนทรภู่ มีนามเดิมว่า ภู่
สุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในสมัยรัชกาลที่สอง สุนทรภู่เป็นที่โปรดปราน และรัชกาลที่สองได้แต่งตั้งให้สุนทรภู่ว่า ขุนสุนทรโวหาร เรียกสั้นๆว่าสุนทรภู่ ต่อมาในรัชกาลที่สี่ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร และถึงแก่กรรมเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ผลงานของสุนทรภู่ นิราศมีเก้าเรื่อง นิทานมีห้าเรื่อง เป็นต้น